ครับ สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกคนครับ พบกับพระอาจารย์ณัฐชัยโกวิทโลอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรา จะมาต่อกันนะครับในสุภาษิตที่สอง นะครับต่อจากสุภาษิตแรก นะครับ การคบคนนะฮะ พระอาจารย์ ได้กล่าวไว้ในชั่วโมงที่แล้วนะครับว่า ให้พวกเราพิจารณาตัวเองว่าเราจะเป็นคนเช่นอะไร เราจะคบคนเช่นอะไร นะครับแล้วให้พิจารณาตัวเอง นะครับวันนี้ก็จะมาต่อเนื่องกัน นั่นก็คือการ จง เตือนตัวเอง นะครับ ด้วยตัวของพวกเราเอง นะครับที่มีสุภาษิตที่ชื่อว่า อัตนา โจทยัตตานัง จงเตือนตนด้วยตนเอง นะครับ <coughs> นักเรียนครับ พระพุทธศาสนาเนี่ยได้สอนไว้ว่า ตน เป็นที่พึ่งแห่งตน หรือสุภาษิตที่กล่าวไว้ว่า อัตหิอัตโนนาโถ นะครับ เพราะผู้ที่อยู่กับ ตนเอง ตลอดเวลาก็คือ ตัวเราเอง ความช่วยเหลือที่คาดหวังได้จากบุคคลอื่นนั้นมันไม่แน่นอนครับนักเรียน แต่ ถ้าเราสามารถช่วยเหลือ ตัวเองได้ ความช่วยเหลือนั้นย่อมเป็นสิ่งที่แน่นอนครับนักเรียน ก็คือหมายความว่า ไม่มีใครที่จะมาสามารถช่วยเราได้ ไม่มีใครลงมือทำให้เราได้ ถ้าเราไม่ลงมือทำด้วยตัวเอง นะครับนักเรียน การฝึก เตือนตัวตนเองนะครับก็สามารถทำได้หลายวิธีนักเรียน นะ ทำอย่างไรบ้างครับ นะ นักเรียนต้องหยุดคิด นะก่อนใช้เงินทุกครั้งนะครับตัวอย่าง นะว่าใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น นะครับคุ้มค่าหรือไม่ ถ้าไม่คุ้มค่า นะครับ ก็ไม่ควรจะใช้จ่าย นะหรือใช้จ่ายหรือไม่ นะครับ นี่คือหลักๆเลย นะครับต่อมาก็คือทบทวนก่อนออกจากบ้านว่าปิดน้ำปิดไฟ ถอดปลั๊กไฟหรือยัง นะครับ เราต้องตรวจสอบให้แน่ใจให้เรียบร้อย หากไม่แน่ใจควรเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือ ที่อยู่อาศัย นะครับหนึ่งในปัจจัยสี่ ของเรานะครับ ต่อมาครับนักเรียนที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนั่นก็คือเรื่องของการขับรถ การใช้ท้องถนนท้องถนน นะครับ ในขณะที่เราขับรถเนี่ยเราเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า ไม่ควรใช้ความเร็วเกินที่กฎหมายกำหนด และต้องขับด้วยความระมัดระวังครับนักเรียน มีตัวอย่าง เรื่องของการขับรถนักเรียน นะ กุฏิพระอาจารย์เนี่ยอยู่ข้างถนนพอดีเลยนักเรียน จะมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง นะครับขับรถมาอย่างเร็วเลยไม่สนใจสถานที่เลยว่าเป็นของ สถานที่สาธารณะหรือเป็นของอะไร ขับมาด้วยความเร็วสูง นะครับ นะ ก็ตกลูกระนาดไปนะครับดีไม่เกิดอุบัติเหตุ ดังนั้นเนี่ยนักเรียนต้องมีความ ความคิดด้วยเตือนเองด้วยว่า สถานที่เราไปนั้นสถานที่เราผ่านนั้นเป็นอะไร เป็นสิ่งสำคัญไหม เป็นที่สาธารณะหรือเปล่า นะครับ นักเรียนต้อง อ่า พิจารณาด้วยเตือนตัวเองด้วยนะครับว่า เราไม่ควรขับขนาดนี้นะเราไม่ควรที่จะ ประมาทนะครับอย่างที่พระพุทธเจ้าเรา ทรงแสดงไว้ก่อนปรินิพพานเนี่ยว่าจงตั้ง ตัวเอง ให้อยู่ในความไม่ประมาท นะครับ ดังนั้นนักเรียนต้องมีสติ นะ มีความระลึก นึกคิดได้ นะครับ ต่อมา เรื่องที่เราสามารถฝึกได้ครับนักเรียน ก็คือการเรียนนี่แหละครับนักเรียนเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อเราเรียนเสร็จ นะครับ นะกลับบ้านไป ทำไงครับนักเรียน นะ เตือนตัวเองคิด ทบทวนสิ่งที่เรียนมานะครับ ว่าเรา เรียนแล้วได้อะไร เรียนแล้วรู้อะไร นะครับ เราเอาสิ่งที่เราเรียนเราสิ่งที่เรารู้ นะ มาจดบันทึกมาแลกชื่อ นะครับด้วยการใช้คำพูดของเราเอง หรือจะออกมาเป็นรูปแบบของ Mind Map นะครับนี่ก็คือการเตือนความจำนะครับ เรื่องเรียนมันไม่มีมันไม่มีใครที่จะมาบอกเราได้ นะครับว่า เรื่องนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ นะคนเรามันไม่สามารถเข้าใจเรื่องเดียวกันได้ ทุกคน ในหนึ่งเรื่อง คนอื่นเข้าใจอย่างนี้ เราเข้าใจอีกอย่างหนึ่ง นะครับดังนั้นเราต้อง ใช้ ตัวของเราเองเป็นที่พึ่งของตัวเอง นะครับ ทบทวนเอง นะ นะครับ อะไรที่เราสามารถจะเตือนตนเองได้อีก นะ มีอีกไหม นะ มีเยอะมากเลยครับ นะกลับบ้านไป ตอนเช้าแม่สั่งอะไรหรือเปล่า คุณพ่อสั่งอะไรไหม เรามีหน้าที่อะไรครับอยู่ที่บ้าน เรามีหน้าที่เป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่ใช่ไหม นักเรียนบางคนอาจจะอยู่กับคุณตาคุณยายหรืออาจจะอยู่กับคุณปู่คุณย่า อะไรที่เราสามารถแบ่งเบาได้ เราลองระนึก เช่น ทำงานบ้านใช่ไหมครับ กลับมา วางกระเป๋า ถอดถุงเท้า ยังไม่ต้องเปลี่ยนชุดได้ครับยังไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ เอ๊ะวันนี้เราต้องทำอะไร โอ้เราต้องกวาดบ้านนะเราต้องถูบ้านนะเราต้องล้างจานนะ เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นการฝึก จิตของเราง่ายๆนะว่าเราจะ เตือนตัวเองยังไง เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นวิธีเตือนอีกแบบหนึ่ง นะ ต่อมาครับ นะการเตือนตนเองเนี่ย นะ คำแนะนำคำตักเตือนด้วยความหวังดีและความจริงใจนั้นนะครับนักเรียนเป็นคำพูดที่ประเสริฐ นะ มีคุณค่าเหมือนไรแทงบอกคุณทรัพย์ คำแนะนำคำตักเตือนมีพลังสำคัญในการช่วยผลักดันให้ชีวิตของคนเรารุ่งเรือง ลูกที่เชื่อฟังคำตักเตือนของพ่อของแม่ นักเรียนที่เชื่อฟังคำตักเตือนของคุณครู ชีวิต นะครับจะแตกต่างจากลูกที่ไม่เชื่อฟังคำตักเตือนของคุณพ่อคุณแม่ และนักเรียนที่ไม่เชื่อฟังคำตักเตือนของคุณครูบาอาจารย์ดังนั้น สิ่งอื่นเหนือสิ่งใดนั้นนักเรียนต้อง ช่วยตัวเอง พิจารณาตัวเอง นะครับทำด้วยตัวเอง นะควบคู่กับอัตหิอัตโนนาโถนะครับ นำวิธีที่พระอาจารย์แนะนำนะครับในการตักเตือนตนเองนั้นไปใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดใน ชีวิต นะครับ เอาละครับนักเรียนสำหรับชั่วโมงนี้ พระอาจารย์ก็ขอฝากไว้ นะครับในเรื่องของการเตือนตนเองนะครับ ขอให้นักเรียน นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ อาจารย์ก็ขอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคน